ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคอีสานของไทย ที่นั่นมีพื้นที่ที่ถูกขนานนามว่า ทุ่งร้าง ซึ่งในอดีตเป็นสนามรบในช่วงสงครามระหว่างสองแคว้น ผู้คนมากมายล้มตายจากการต่อสู้แสนโหดร้าย เหล่าทหารที่ล้มตายลงในทุ่งนั้นไม่ได้รับการฝังให้สมเกียรติ ศพของพวกเขาถูกทิ้งไว้ให้เน่าเปื่อยไปกับแผ่นดิน ทุ่งร้างจึงกลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ โดยเฉพาะในยามค่ำคืน คืนหนึ่ง เด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่งตัดสินใจที่จะพิสูจน์ความกล้าด้วยการเข้าไปในทุ่งร้าง พวกเขาได้รับคำท้าให้เดินลึกเข้าไปในบริเวณที่มีข่าวลือเรื่องวิญญาณทหารที่ยังคงวนเวียน ไม่ใช่แค่เพื่อความสนุกสนาน แต่เพื่อท้าทายเรื่องลึกลับที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในทุ่ง เสียงเงียบรอบตัวกลับทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ เสียงของแม่ลงกลางคืนหายไปอย่างกระทันหัน เหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านกับความมืดมิด หนึ่งในเด็กหนุ่มเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล เงาทอมึนในระยะไกลดูคล้ายทหารในเครื่องแบบโบราณ ทั้งกลุ่มรู้สึกถึงอากาศที่หนาวเย็นจนน่าขนลุก ทั้งที่ควรจะเป็นหน้าร้อน ขณะที่พวกเขาตัดสินใจจะหันกลับไป เสียงฝีเท้าเงียบๆ ดังขึ้นจากรอบๆตัว ตามมาด้วยเสียงกระซิบเหมือนใครบางคนกำลังร้องขอความช่วยเหลือช่วยข้าด้วย ข้าไม่อยากตาย ข้าอยากกลับบ้าน เด็กหนุ่มคนหนึ่งมองไปรอบๆ อย่างตกใจ และเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่ไม่ไกลเป็นทหารในชุดเครื่องแบบที่เปื้อนเลือด ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลและดวงตาที่ว่างเปล่า เฝ้ามองมาทางพวกเขาด้วยแววตาเศร้าหมอง พวกเขาวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด หันไปมองข้างหลังครั้งใด ก็จะเห็นเงาเหล่าทหารที่ค่อยๆ เดินตามมาด้วยใบหน้าที่ไม่แสดงอารมณ์ใดๆ ราวกับพวกเขาต้องการหลุดพ้นจากความทรมานแต่ไม่มีทางไปสู่สุคติได้ ในที่สุดเด็กหนุ่มกลุ่มนั้นก็กลับออกมาจากทุ่งร้างได้ แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับยังตามมาหลอกหลอน พวกเขายังคงได้ยินเสียงกระซิบในยามค่ำคืน และรู้สึกถึงสายตาที่เฝ้ามองจากมุมมืด ราวกับวิญญาณในทุ่งร้างยังคงต้องการบางสิ่งบางอย่างจากพวกเขา เมื่อคืนพระจันทร์เย็นเยียบส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิด ทุ่งร้างที่เคยเป็นสนามรบกลับฟื้นคืนความร้อน ทุกสิ่งเงียบสงบจนได้ยินเพียงเสียงลมพัดผ่าน ความหนาวเย็นของอากาศคล้ายหอบเอาความเจ็บปวดของอดีตมาด้วย เหล่าวิญญาณทหารในชุดเครื่องแบบขาดวิ่น ยืนอยู่ท่ามกลางหมอกหนาที่ลอยคลุ้งตามไปกับพื้นดิน ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยร่องรอยของบาดแผลจากการต่อสู้ ดวงตากลวงเปล่าไร้แววชีวิต แต่กลับสื่อความเศร้าอันลึกซึ้งที่ติดตรึงในวิญญาณ เสียงกระซิบเบาๆก้องขึ้นในบรรยากาศ ราวกับพวกเขากำลังขอความช่วยเหลือจากความทรมานที่ไม่สิ้นสุด เสียงสะอื้นและเสียงเรียกหาเพื่อนร่วมรบที่จากไปแล้วดังเบาๆ ไปทั่วทุ่งร้าง ราวกับพวกเขายังติดอยู่ในวังวนของสงครามไม่สามารถหลุดพ้นได้ บางร่างเดินช้าๆ ท่ามกลางความมืด บางร่างยืนอยู่เพียงลำพัง ราวกับกำลังมองหาใครสักคนที่ยังไม่ได้กลับมาบ้าน ความรู้สึกอึดอัดปกคลุมไปทั่วบริเวณ ความเงียบสงบที่แฝงด้วยความหลอนทำให้ผู้ใดก็ตามที่กล้าเดินเข้าไปในทุ่งแห่งนี้ต้องหวาดกลัว วิญญาณเหล่านี้ราวกับกำลังเฝ้ารอปลดปล่อยจากความเจ็บปวดแห่งสงครามที่ติดอยู่ในความทรงจำที่ไม่อาจลบเลือน ที่นี่คือทุ่งร้าง ที่ยังคงเต็มไปด้วยความลับอันน่าหวาดกลัวเป็นสถานที่ที่ไม่อาจละทิ้งไปได้ แม้เวลาจะล่วงเลยมากนานเพียงใด ณ ทุ่งร้างที่แฝงไปด้วยความเยือกเย็นและความลึกลับ คืนหนึ่งพระจันทร์สีซีดส่องแสงลงมายังสนามรบเก่าที่เงียบสงบ แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความร้อน หมอกขาวคลุมพื้นดิน เผยให้เห็นเงาของเหล่าวิญญาณทหารที่ยังคงวนเวียนอยู่ในชุดเครื่องแบบที่ขาดวิ่น พวกเขายืนนิ่งราวกับกำลังจมอยู่ในความเศร้าของอดีตที่แสนเจ็บปวด ใบหน้าของวิญญาณทหารแต่ละคนเต็มไปด้วยรอยแผลที่สะท้อนถึงความโหดร้ายของสงคราม ดวงตากลวงโบที่จ้องมองออกไปในความมืด เหมือนกำลังค้นหาสิ่งที่พวกเขาสูญเสียไปอาจเป็นสหายที่ไม่เคยได้กลับบ้าน ครอบครัวที่คอยยังไม่มีวันได้พบเจอ หรือแม้แต่ความสงบสุขที่พวกเขาไม่อาจสัมผัสได้อีก เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นเหมือนเสียงลมหอบผ่าน พวกเขาเฝ้าร้องหาความยุติธรรมที่ไม่เคยได้รับ หรือต้องการการปลดปล่อยที่ไม่เคยมา ความเศร้าหมองในบรรยากาศทำให้ทุ่งร้างนั้นกลายเป็นสถานที่ต้องห้ามสำหรับคนเป็น เพราะทุกคนที่ผ่านไปล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาสัมผัสได้ถึงความหนาวเหน็บและน้ำหนักของความเศร้าที่ถาโถมจากเหล่าวิญญาณทหารที่ยังคงรอคอยให้ใครบางคนช่วยให้หลุดพ้นจากความทรมานที่ไม่สิ้นสุด ในยามค่ำคืนอันเงียบสงบของสนามรบเก่าที่เคยเต็มไปด้วยเสียงก้องของการต่อสู้ ท้องฟ้าสีดำสนิทถูกเจาะแสงโดยดวงจันทร์สีซีดที่ส่องลงมายังทุ่งร้าง วิญญาณทหารจำนวนมากยืนเรียงแถวในความเงียบสงัด พวกเขาอยู่ในเครื่องแบบที่ฉีกขาด เต็มไปด้วยร่องรอยของสงคราม ใบหน้าแต่ละคนแสดงถึงความโศกเศร้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ดวงตากลวงโบราวกับไม่มีชีวิต แต่กลับสื่อถึงความเศร้าลึกซึ้งที่ไม่มีวันลบเลือน สายหมอกลอยคลุ้งทั่วสนามรบ เงาของต้นไม้ที่หักโค่นและอาวุธที่ถูกทิ้งกระจัดกระจายราวกับเครื่องเตือนถึงความรุนแรงที่เคยเกิดขึ้น ความเงียบนี้กลับทำให้ทุกสิ่งดูหนักอึ้งยิ่งขึ้น เงาของวิญญาณทหารเดินล่องลอยไปมาด้วยความเหงาและความเศร้าใจ บางคนหันหน้าไปทางทิศทางหนึ่งอย่างตั้งใจ เหมือนพวกเขายังคงเฝ้ามองหาหายที่จากไปและไม่ได้กลับมา เสียงลมวิวดังผ่าน ราวกับเป็นเสียงกระซิบจากอดีตที่ยังไม่หายไป ความเศร้าหมองและความคิดถึงบ้านของเหล่าวิญญาณยังคงหลงเหลืออยู่ในสนามรบนี้ พวกเขายังไม่ได้ปล่อยวาง ยังไม่ได้กลับสู่สันติสุขที่แท้จริง บรรยากาศนี้ชวนให้ผู้ที่บังเอิญหลงเข้ามาในทุ่งร้างรู้สึกถึงน้ำหนักของอดีตและความหวังที่ไม่มีวันเป็นจริง ทุ่งร้างแห่งนี้ไม่ใช่แค่ที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำของสงครามเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงความเจ็บปวดของวิญญาณที่ยังคงรอคอยใครสักคนที่จะช่วยปลดปล่อย